เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะลูกค้า เป็นรุ่น Stallion CT สี่ร้อย นั่นเองนะครับผมนะ คันนี้สวยๆเลยนะ รถสภาพเดิมๆกริบๆเลย ชุดสีตัวรถนะลูกค้านะ เป็นสีดำเงานะครับ สวยๆเลยนะ มีทั้งระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้ามาให้นะ คันนี้เปลี่ยนแปลงเป็นคาบูมาให้นะ ตอนแรกเดิมๆมันเป็นหัวฉีดนะ แต่คันนี้แปลงเป็นคาบูเอ็นโปมาให้นะ เครื่องเดิมๆแห้งๆพร้อมขับขี่เลยครับ ท่อเดิมนะ เป็นท่อคู่มาให้สวยๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ เจ้าคันนี้นะลูกค้านะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม อ่าสตาร์ทง่ายๆเลยครับผมพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะเจ้าคันนี้สวยมากระบบไฟติดครบครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะ ชุดสีฝั่งนี้สวยกิฟสวยๆใสๆเลยเครื่องสะอาดกิฟเลยนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลย อาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะ เหลือแค่ลำนี้ลำเดียวแล้วนะครับ รีบมาจับมาจองได้เลย เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ